สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
CEO สิริกร
สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ นะ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ทำไมผมยุ่งจังเลย อ้าว เกือบแล้วเกือบตกแล้ว ก็ตกแล้วตกแล้วตก
เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์กันออกไปก่อนครับคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ปิดไปแล้วใช่ไหม เสียงน้ำอ่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วแป้ง
ยังไงอ่ะ
ไม่ได้อ่านเลยไม่มีอะไรอ่าน
อาจารย์โอ้เอาไป ลุยเข้าไป
แชร์แล้วแป้งพี่ปายจะช่วยเรื่องเงิน 5,000 เราได้ไหมคะจะช่วยไหมขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าเจ้าจะช่วยเจ้าได้ไหม
ก็เขาก็ให้อะนะเนี่ยแต่เหมือนมีการแลกเปลี่ยนเนาะ แล้วเขาเอาชน แก้วชนกันอะแลกแก้วกันอะ แลกถ้วยกันอะ
กดแชร์ออกไปแซ่ ดูท่านอาจารย์โอทำหน้า คนละ 9,000 อาจารย์โอทำหน้าเซ่แน่ 9,900
แชร์แล้วค่ะยุ้ย36ภายในวันศุกร์นี้จะได้เจอคนอิหร่านไหมคะ
คิดดีแล้วใช่ไหม
เจอไหม
ไม่อะ
ไม่
ไพ่ไม่อะนะคิดดีแล้วใช่ไหม ฮะ
คิดดีแล้วใช่ไหมจะคบอิหร่าน
คิดดีแล้วใช่ไหมผมพูดไว้แค่นี้นะทิ้งไว้ให้คิด นะ นะ
แขกใช่ไหม
ตะวันออกกลาง
ก็ถือว่าเป็นแขกไหม
อิหร่านนี่
หืม
เขามีเมียได้4ถึงได้บอกว่าคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย นะ ผมไม่เคยเห็นใครจบดีสักคนหนึ่ง อ่ะใบให้แค่นี้แหละนะไม่เคยเห็นใครจบดีสักคนหนึ่งเรื่องจริงโอ้ตั้งแต่เด็กจนโตมา ผมอยู่ใน เขตนานาชาตินะ
ต่อข้าวสาร เอ๊ะทำไมอยู่ๆก็คันฝ่าเท้าขึ้นมา อันนี้ไม่ได้คันมือนะคันเท้า อ่ะ
อ๋อเพื่อนสาว
อ๋อเพื่อนสาวค่ะ
ถ้าเพื่อนสาวดีแล้ว นะ โอ้
เพื่อนสาวดีเหรอ
ยังดี
เพื่อนอิหร่านนะ
ดีดีแขกผู้หญิงบางคนดีเราเคยเห็นมาแล้ว
เหรอบีพรุ่งนี้จะโอนที่ดินได้เรียบร้อยไหมครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสอง
อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันดูไปตามหน้าที่นะ
โอน
ไม่แน่นอนเลย
ที่ดิน
ไพ่บอกไม่มีความแน่นอนสักอย่างเลย ผมพูดเลยนะ ไพ่มันว่างั้นน่ะ นะคุณบอกขอบคุณผมบอกเลยว่าไพ่มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยมันแปลกมากไพ่มันออกแบบเนี้ยนะไม่แน่นอนสักอย่าง ไปต่อ
ไฮจะได้คืนดีกับเพื่อนชื่อกระ เดี๋ยวนะกระอะไรวะ จะได้คืนดีกับเพื่อนชื่อกระตอยไหมคะ กระตอยเหรอ
ก็คุยได้ครับ
ดีดี
สบายๆ
แชร์ค่ะมิวคนชื่อต้องเขาคิดกลับมาง้อกับหนูต่อไหมคะ หรือเขามีคนใหม่ไปแล้วคะ
คือเราดูแค่คำถามเดียวอ่ะ ก็ดูเป็นว่ามีโอกาสจะกลับมาดีไหมแค่นั้นน่ะนะ
จะเขาคิดจะกลับมาง้อเขาแค่ถามความคิดเองนะ
เอางั้นจบเลยนะเอางั้นเอาดูว่าคิดจะกลับมาง้อไหมนะ
คิดจะกลับมาง้อไหมคิดจะกลับมาคบกับหนูต่อกลับมาง้อไหมคิด
ก็ ไม่ได้นี่นะไม่ได้ปิดทางอะไรเลยเนี่ยอันเนี้ยไพ่ใบนี้บอกไม่ได้มีการปิดทางอะไรเลยนะ บอกให้แชร์ออกไปสิคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
มา เร็วเข้า กดแชร์ออกไปเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เวลาตอนนี้8 นาทีแล้วนะ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเดี๋ยวโฆษณามั่งก็ได้ถ้าไม่มีใครถาม นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราก็ยังขาย กล่าวจะขายไพ่ยิปซี ไหนบอกซิ
ใครอยากจะได้ไพ่ยิปซีหรือไพ่เทพนะคะ หรือไพ่ ยิปซี78ใบไพ่ทาโร่ค่ะอยากจะได้ก็สั่งได้นะคะแล้วก็ยังมีไพ่เทพไพ่เดอะก็อดทาโร่นะคะก็มีจำหน่ายนะคะอยากได้ก็ทักแชทมาได้ค่ะ
ตามนี้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ1คำถามสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้เนี่ยท่านจะเล่าให้ฟังถึงตำนานของการดูดวงนะ ตลอดเวลาที่ท่านอาจารย์โอ้ไปอยู่ที่โฮลาเวอร์นะ
โฮโรเวอร์
โฮลาเวอร์นะ
ทำไมมีอะไรคะ
อ้าวท่านอาจารย์โอ้ก็เป็นหมอดูอยู่ที่นั่นหลายปีใช่ไหมและท่านอาจารย์โอ้ก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันสูงสุดพิเศษมานะคือเราก็มาขายไพ่ยิปซีด้วยแล้วมาจำหน่ายไพ่ยิปซีถามว่าทำไมจำหน่ายไพ่ยิปซีเพราะเราต้องการสร้างหมอดูรุ่นใหม่ ที่เป็นศิษย์เอกของท่านอาจารย์โอขึ้นมานะใครพร้อมจะเป็นศิษย์เอกท่านอาจารย์โอก็มาติดต่อเรียนได้ตามนี้นะศิษย์เอกท่านอาจารย์โอเนี่ยผู้เป็นประธานเราเนี่ยนะ ท่านมาเป็นประธานแล้วหลายสมัยนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
ค่ะสนใจเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์นะคะสอนสดนะคะเปิดกล้องวิดีโอคอลนะคะ
อืม อืม
วันละ2 ชั่วโมงค่ะ แต่ล่าสุดที่สอนไปนะอาจารย์กำหนดไว้6 วัน แต่ลูกศิษย์เรียน17 วันนะคะ
อืม
แล้วก็สอนจบเลยสอบผ่านได้ใบเกียรติบัตรเลยค่ะ
อืมนะ
ส่งให้ถึงบ้าน
ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานกันไปแล้ว ก็จะไปแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวไปตามกันที่รายการ วันนี้เจอคนมีองค์นะครับไปแล้วครับ